ครับก็กราบสวัสดีนะครับ FC แล้วก็ผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้ยังอยู่ที่ ห้วยสมงเหมือนเดิมนะครับผม แต่วันนี้เป็น หมายแคร่นะครับ เห็นไหมหน้าโครงการเลยนะครับ ของไตเย็นนะครับ เดี๋ยวเบอร์โทรจะลงไว้ให้ด้านล่างวิดีโอนะครับช่วงท้ายๆนะครับผม แค่นี้ก็อยู่ได้ประมาณ2คนกำลังดีนะครับ2คนกำลังดี คนเดียวก็ได้นะครับแต่วันนี้มาคนเดียวนะครับผม เขาบอกช่วงนี้ปลามัน ค่อนข้างที่จะเข้ายากนะครับน้ำมันแห้งลงไวมากนะครับผม เอาตามลุ้นตามเชียร์กันดูนะครับว่าวันนี้จะมีตัวหรือเปล่านะครับผม สูตรก็เหมือนเดิมนะครับ สูตร ลำบ่มนะครับ กับ มันหมูหมักนะครับผม วันนี้เอาแค่เช้านะครับตอนนี้ก็เกือบจะ9 โมงแล้วนะครับผม เอาแค่ วันเดียวนะครับ ถ้ามันดีไม่ดียังไงก็ค่อยมาแก้มือเอานะครับผมเพราะว่ามัน แดดนะครับร้อน อยู่กลางเลย <laughs> กลางน้ำเลยนะครับผมไม้แคร่นี่ เอา วันนี้ก็เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ เซตอุปกรณ์ลงเบ็ดนะครับผม จะมีตัวไหมวันนี้ <laughs> จะมีผลงานท่านผู้ชมหรือเปล่าเพราะช่วงนี้มันเข้ายากนะครับ ก็ ของอยู่ในน้ำครับไม่แน่ไม่นอน ตามลุ้นตามเชียร์กัน สักครู่ครับ ชมภาพบรรยากาศนะครับผม ตรงนี้นะครับหน้าโครงการหมายแค่ไม้สุดท้ายเลยนะครับแค่สุดท้ายแล้วเพราะว่าสุดเขตนะครับเห็นทุ่นไหมครับ เลยเข้าไปไม่ได้นะครับผม ผิดกฎ เนี่ย ทุ่นอยู่แค่ตรงนี้เราจะตีแค่ ในระยะทุ่นนี้เท่านั้นนะครับ ห้ามข้ามเข้าไปนะครับ เป็นเขตห่วงห้ามนะครับ ตีแค่ระยะทุ่นนี่หน้าโครงการนะ นู่นโครงการข้างบน ครับ แค่สุดท้ายแล้ว ตอนนี้กำลังทำแค่ใหม่กันอยู่นะครับ คลื่นลมนิดๆนะครับวันนี้ไม่แรง อากาศก็ค่อนข้างจะดีนะครับ มีแดดส่องไปปลาย ทิวเขาสวยงามอ่ะตามลุ้นตามเชียร์กันครับผมเดี๋ยวลงเบ็ดก่อนครับ แต้มแรกครับท่านผู้ชม กำมังนะครับ เพิ่งทานข้าวเสร็จนะครับ อ่ะ อากาศครึมๆอยู่เลยครับท่านผู้ชม อ่ะตัวแรกครับผมยังไงก็สู้ครับ กินแล้วครับท่านผู้ชม กินแล้วครับ ของเขาดีจริงๆครับ กบไรเดอร์จัดหนักโอ้ย โอ้ย จะได้ โอ้ย โอ้ย เป็นนวลจันทร์นะครับท่านผู้ชม ประมาณ 3-4 โลนะครับ แต้มแรกมาแล้วครับใหญ่ครับ มันหมูเต็มปากนะครับ เบอร์13ครับผม ฝนก็จะตก โอ้โห นี่นะครับ ตอนนี้ฝนตกนะครับท่านผู้ชม มืดทึบ เดี๋ยวยังไงหลังฝนนะฮะ หลังฝนหยุดจะมาถ่ายทำให้ดูนะครับ ผมต้องลุยตากฝนนะครับตกปลา ลมก็จะรู้จะเอาอยู่เปล่า <laughs> อ่ะเดี๋ยวยังไงมาติดตามกันดูหลังฝนนะฮะ นะครับตอนนี้ก็ฝนก็เริ่มซาแล้วนะครับ เมื่อกี้ตอนฝนตกเราก็ได้กำลังเพิ่มมาอีกหนึ่งแต้มนะครับ แต้มที่3แล้วนะครับ บรรยากาศยังครึมๆ แต่ฝนก็จางลงแล้วนะครับผม เฮ้ยก็ยังชั่ว เอาตามลุ้นตามเชียร์กันต่อครับผม อากาศก็ไม่ค่อยเป็นใจ นะครับท่านผู้ชม เราออกซ้ายนะครับ แต่มีสีเรามาแล้วครับ ตัวนี้มีทั้ง4-5 โลนะครับ เป็นนวลจันทร์นะครับ นี่นะครับ ติดข้างล่างนะครับมันหมูหมัก เบอร์13นะครับ <laughs> สายพี่100 ปอนด์นะครับ ไม่ยอมพลาดนะครับ แต้มที่3แต้มที่4นะครับผม อากาศครึมๆเป็นนวลจันทร์นะครับ เฮ้ย ตามมาต่อครับผม มันหวนใหม่แล้วครับท่านผู้ชม ทำปึ๊ดเลย ไม่รู้ผมจะรอดหรือเปล่า เอาไต่เขายังไม่กลับเราก็ ต้องสู้นะครับ ไหนว่าเข้าเหนือกับอีสาน นี่ภาคตะวันออก โอ้ย สงสัยห่างๆมัน เอาลุ้นกันต่อไปครับผม ตอนนี้ก็ บ่ายโมงตรงนะครับท่านผู้ชม เพิ่งเปลี่ยนเหยื่อเสร็จนะครับแล้วก็เพิ่งทานข้าวเสร็จนะครับผม เปียกหน่อยๆนะครับเมื่อกี้ผ่านมรสุมไปเมื่อกี้ ลมแรงคลื่นแรงนะครับ ตอนนี้บ่ายโมงแล้วนะครับ ท่านผู้ชมดูนะครับมืดไหมแล้วครับ เฮ้ยวันนี้ไม่เห็นแดดเลยมั้งนี่ ครับ วันนี้เพิ่งเปลี่ยนเหยื่อไปนะครับ ตึ๊บมาเลยดู แต่ไม่เป็นไรนะครับยังดีนะครับมัน อยู่ใกล้ฝั่งนะครับ รถเข้ามาจอดแล้วก็พายเรือ นะครับมาแค่น่าจะ100 กว่าเมตรนะครับมองเห็นเนี่ย ถ้าไม่ดีก็ ขึ้นฝั่งนะครับ วันนี้ ฟ้าปิดจริงๆนะครับวันนี้ ดูทรงแล้วก็น่าจะทั้งวันนะครับ ทั้งอ่างเลยนะครับนู่น ยาวเข้าไปข้างในนะ สภาพนะครับหมายที่ผมอยู่นะครับสภาพหมาย2 คนนะครับกำลังดีคนเดียวก็ไม่เป็นไร คนเดียวก็ได้นะครับแต่2 คนก็ ช่วยกันกำลังดี เบ็ดก็น่าจะตีได้สัก10 กว่าคันนี่แหละ10กำลังสวยนะครับ เอา ตามมันต่ออีกสักหน่อยนะครับ ถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ มันมีฝนมีอะไรมากวน <laughs> ฟ้าปิดจริงๆวันนี้ เพิ่งก็ได้เปลี่ยนเหยื่อนะครับท่านผู้ชมเมื่อกี้ไปเสียเวลาไปเกือบ2 ชั่วโมงเลยชั่วโมงกว่า เอา ไม่ว่ากันนะครับ ตามมันต่อสักพัก มาหนึ่งแต้มครับผม ตามกันต่อครับผม โอ้โหที่ไหนได้ผู้ชม มันไปติดตะข่ายเขาเนี่ย นะครับมันหมูเต็มปากนะครับ โอ้โห แต้มที่6ครับผม เกือบจะเสียเบ็ดโอ้โห ใจคอจะไม่เห็นแดดเลยวันนี้ นี่ครับมืดตึ๊บเหมือนเดิมนะครับผม เอาตามกันต่อครับ อีกสักชั่วโมงนะครับตอนนี้ก็4 โมงแล้ว ฟ้าปิดทั้งวันเลยนะครับ อันนี้ก็ได้เวลาแล้วครับ 5:05 น.นะครับผม ก็ขอปิดคลิปนะครับผม สำหรับ หมายแคร่นะครับของตาเย็นนะครับเบอร์โทรตาเย็นอยู่ข้างล่างนะครับมีไหนก็โทรติดต่อนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ วันที่ฟ้าปิดดีโอ้โหไม่มีแดดเลยนะครับท่านผู้ชมวันนี้ ตอนนี้จน5 โมงก็ยังไม่เจอแดด แต่ยังมีลมนะครับเดี๋ยวฝนมานะครับผมอ่ะยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะครับผม ก็ฝากในเรื่องของเหยื่อนะครับ น่าจะสิ้นเดือนนี้มีข่าวดีนะครับผม อ่ะยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะครับวันฟ้าปิดอย่างนี้นะครับ ก็ยังดีที่มีตัวนะครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับผมฝากติดตามนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับผมฝากเป็นกำลังใจด้วยครับเดี๋ยวมาชมผลงานกันดูนะครับผมวันนี้ นี่นะครับ นวลจันทร์นะครับ ใสสวยๆเลยนะครับ2 ตัวแล้วก็ ปลากระมังนะครับ4 แต้มวันนี้ได้6 แต้มนะครับ6 หาง ถึงภาพบรรยากาศกับ ยามเย็นนะครับ 5:15แล้วตอนนี้ นู่นนะครับ ภาพบรรยากาศ ก็จะเก็บเบ็ดกลับบ้านนะครับ พายเรือลงเรือไปเองนะครับ ก็ไปแค่นี้ก็ ขึ้นรถครับ กลับบ้านเรานะครับผม เจอกันที่หน้าครับผมสวัสดีครับ